อ่ะสวัสดีครับ ปึ้ม กีตาร์ Fender แน่นอนนะครับ ถ้าใครสังเกตที่คอก็จะ เห็นแล้วว่ามันเป็นรูปดาวนะครับ มาถึงตรงนี้หลายคน ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ ใช่แล้วครับ มันคือ Fender รุ่น Richie Sambora นะครับ Made in ยู เอส เอ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เป็นรุ่นดาวเล็กนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นของพิเศษ ที่เขาใช้เป็นรุ่นดาวใหญ่นะครับ จุดต่างระหว่างดาวเล็กกับดาวใหญ่ก็คือแน่นอนนะครับ ดาวเล็ก inlay รูปดาวนี่มันก็จะดวงเล็กกว่า ปิกอัพหลัง ก็จะเป็น single coil นะครับ ดาวใหญ่จะเป็น humbucker แล้วก็หย่องเนี่ย หย่องอันนี้จะเป็น vintage tremolo นะครับ ของดาวใหญ่นี่จะเป็น Floyd Rose นะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็เหมือนกับ Fender ทั่วไปนะครับ body ทำจากไม้ alder นะครับ คอ maple fingerboard maple นะครับ ยี่สิบสอง fret ลูกบิดเป็นวินเทจนะครับ ไม่รู้เห็นไหมอันนี้มีลายเซ็นอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ปิกอัพเป็น vintage vintage noiseless นะครับ เอ่อ control ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ ใช้ control ปิกอัพทั้งหมด ส่วนไอโทนตัวข้างล่างอ่ะ มันจะเอาไว้ control ไอ การ boost เสียงกลางของไอปุ่ม mid boost นี่อีกทีหนึ่งนะครับ นะ โอเค ก็ไอแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแน่นอนนะครับ วงจร mid boost นะครับ กดลงมันก็จะ bypass เป็นแบบวงจร passive ปกตินะครับ แต่พอกด ปุ้มขึ้นมานะครับ มันก็จะ active นะครับ active mid boost เข้าไป โดยที่ว่า มันจะ boost ขึ้นมา สิบสอง เดซิเบลนะครับ ถ้าเราปิดโทนไว้มันก็จะ boost สิบสอง เดซิเบลปกติ แต่ตรงเนี้ยพอหมุน พอเปิดตรงนี้แล้วหมุนปุ่มโทนปุ่มนี้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับแบบว่าเราค่อยๆเติมเสียงกลาง boost เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมลอง sample ให้ดู อันนี้ pick up neck นะ pick up neck อันนี้เปิด boost นะครับ แล้วก็ปิดไว้ก่อนเรายังไม่ boost กลาง อ่า อันนี้ก็คือ boost ขึ้นมา สิบสอง เดซิเบลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้ควบคุมว่าเราจะ เติมเสียงกลางเข้าไปมากแค่ไหนในอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ผมใช้มือถือห่วยๆทำรีวิวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ได้ยินความแตกต่างอะไรแค่ไหนหรือเปล่านะครับอ่ะทีนี้เราลองมาฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ เอาแบบ passive ก่อน ไม่มีวงจร boost pick up ตัว neck นะครับ เสียง clean อ่ะต่อไปครับ neck mid ครับ ตัวกลางนะครับ กลางหลังครับ ตัวหลังนะครับ ครับ ก็ใส่คอรัสก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ลองเล่นกับ Overdrive ดูนะครับ อืม ก็ให้โทนร็อกที่แบบค่อนข้างชัดเจนดีเลยอ่ะทีนี้ลองเปิด boost ดูบ้าง มันก็ทำให้ overdrive ที่แตกอ่อนๆนี่แบบแตกแบบว่าแทบจะเป็น fuzz เลยนะครับ boost นี่มันก็ค่อนข้างแรงมากเลย ทีนี้ ผมปิด boost ก่อนนะครับ แล้วเรามาลองกับ distortion ดูบ้างนะครับ เปิด boost นะครับ ปิด boost นะครับ เปิด boost ปิด boost ครับ ครับ ก็เนี่ยครับ ระบบการใช้งานของมันมันก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับ โดยส่วนตัวนี่สำหรับผมผมว่ามันก็เป็น กีตาร์ Fender ที่แบบ นะโทนเสียงเขาก็ เน้นหนักไปทางร็อกเลยครับ ถ้าเล่นแนวอื่นก็น่าจะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ แล้วก็ boost นี่ก็ มันก็ดีอะแต่ส่วนตัวผมผมว่าไม่ค่อยชอบ boost ปุ๊บมันก็ตึ้มขึ้นมา สิบสอง เดซิเบลเลย คือถ้าไม่ได้แบบว่าเล่นร็อกจ๋าๆเราก็ไม่รู้ว่าจะ ไป boost อะไรมันมากขนาดนั้นนะครับ ถึงมันจะมีไอตัว control ย่าน mid มาให้ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> ส่วนตัวก็เป็นกีตาร์ที่ดีนะครับ แต่ คนที่ชอบอะไรกว้างๆอย่างผม ก็จะไม่ค่อย ประทับใจมันเท่าไหร่นะ มันก็อย่าว่าอย่างนั้นเลย เรียกว่ามีทั้งชอบและไม่ชอบดีกว่า ครับ ก็โอเค เอาตัวนี้มาทำรีวิวให้ดูนะครับ คนที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ว่ามันทำงานอะไรยังไงได้บ้าง โอเค วันนี้เวลามีน้อยก็รีบๆหน่อย ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ